ไม่ลืมไม่เลือนไม่หายฝังลงไปที่ข้างใน ข้างในใจดวงนี้ มองอะไรก็สวยไปหมด โลกนี้ดูช่างสดใส เพิ่งเข้าใจเมื่อได้รู้ตัวว่าเธอ มายืนอยู่ในใจฉัน ตกอยู่ในภวังค์แห่งความรัก ตกอยู่ในชั่วโมงแห่งความรัก เธอทำให้ฉันต้องมาเปลี่ยนไป ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอจะเปลี่ยนในคืนและวันที่เงียบเหงา ให้กลับกลายเป็นวันที่สดใส เธอทำให้คนที่ไม่เคยรักใคร ต้องเคลิบเคลิ้มล่องลอยไปกับการรักเธอ
E F M D J Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ แล้วก็สวัสดีคุณกวงนะคะ
สวัสดีครับ
เราเดินทางมาจนถึงวันศุกร์ค่ะ
แล้ว อืม
สัปดาห์แรกของเดือนธันวาคม เดือนที่เรียกได้ว่าเป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลองในความรู้สึกของคนหลายๆคน เพราะอะไร หนึ่ง เป็นเดือนส่งท้ายสิ้นปี
ครับ
และในเดือนนี้จากเขาเรียกว่าการใช้ชีวิตที่ผ่านมาจากประสบการณ์ ตั้งแต่เราเรียนหนังสือ พอเดือนธันวามันจะมีอากาศที่เย็น
ใช่
แล้วก็จะมีงานปีใหม่ของโรงเรียน
อืม มี
ถูกไหม
คริสต์มาสอีก มีการประดับประดาไฟอะไรเต็มไปหมด
คือถ้าเป็นโรงเรียนฝรั่งเขาอาจจะเป็นแบบมีคริสต์มาส แต่ถ้าเป็นโรงเรียนไทยก็เตรียมงานปีใหม่กันละ
ใช่ครับ
มีกิจกรรมถูกไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
และสภาพแวดล้อมภายนอก การแบบถนนห้าง ก็จะมีแบบ Jingle Bell กันนะเนาะ
ใช่ครับ
ก็จะมีความสดใส มีแสงไฟ มีวิวับวิวับ สิ่งเหล่านี้มันก่อให้เกิดความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ความกระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงเหรอ เบาสบายและรู้สึกว่ามันเป็นเทศกาลที่เราจะได้ปลดปล่อย ไม่ใช่ปลดปล่อยอะไรแบบเตลิดเปิดเปิงนะคะ แต่หมายถึงว่ามันจะได้แบบพบกับความสดชื่นบ้าง
ใช่
หลังจากที่เหนื่อยมาทั้งปีป่ะ
ใช่ครับ
บางทีเราจะรู้สึกอะไรแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณผู้ฟังก็ต้องชื่นชมให้กำลังใจกับตัวเอง มันก็คงเป็นอีกปีที่บอกได้เลยว่าไม่ง่าย เป็นปีที่เราคิดว่าตอนแรกเราจะฟื้น แต่เผลอๆสำหรับบางคนมันแย่กว่าเดิม มันอาจจะมีบางคนที่ฟื้นแล้วก็โอ้โหไปได้ไกล บางคนพอๆจะส่งๆก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะว่า เดี๋ยวยังไงเราก็ต้องจับมือกันไปแหละ
ใช่
เราก็ต้องรอด
ลำบากกันหมด อืม
เราก็ต้องรอด
ครับ
มันลำบากโดยทั่วทั่วกันเลยทีเดียวนะคะ ก็อยู่ในสภาวะหลายคนคงจะเครียดมากกว่าเดิม จากเดิมที่เราเคยเครียดกันอยู่ เราไม่รู้จะยังไง อ้อมว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย เกือบปีเนี่ย เราเริ่มรู้จักการโทรไปหานักจิตวิทยา
อืม ใช่
หรือสายด่วนแล้ว เพราะว่าโควิดมันมากระตุ้นความเครียดเราที่มีอยู่แล้ว ให้ชัดขึ้นแบบพี่กวง
ใช่ครับ
นะคะ ก็ดูแลจิตใจของตัวคุณเองนะคะ การที่คุณจะไปพบนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์ หรือมีใครสักคนนั่งฟังคุณคุย ไม่ใช่เรื่องเสียหาย การยอมรับตัวเองว่าเราต้องการความช่วยเหลือไม่ใช่เรื่อง ที่ไม่ดีเลยนะคะ
ใช่ ๆ
มันเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมด้วยซ้ำเพราะว่าเท่ากับว่าเรากำลังมองเห็นแล้วว่าเรามีปัญหานะแล้วเรากำลังจะหาทางแก้มันใช่ไหมพี่ขวง
ถูกต้องครับ
นะคะซึ่งอ้อมก็เชื่อว่าอีกศาสตร์หนึ่งที่คุณคงไปคือหมอดูอ่าเป็นเป็นศาสตร์ควบคู่
อันนั้นใช่
<laughs> เป็นหมอดูนี่เป็นแบบแต่ไหนแต่ไรอะนะว่าไปก่อนเพราะว่าหมอดูเขาจะดูรับฟัง
อันนั้นเป็นเรื่องกำลังใจ
อ้อมว่า สิ่งหนึ่งที่หมอดูชนะทุกศาสตร์เลยนะฟังไปก่อน
อืม
ฟังไปเรื่อยๆแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะดีถ้าทำอย่างนี้หนึ่งสองสามอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
บางคนก็ดูแบบซื่อๆเลยนะหมายถึงว่าแบบว่าซื่อสัตย์กับอาชีพอะเขาก็ดูจากสถิติก็มีบางคนก็จะมีนิดๆหน่อยๆอะไรก็ไม่รู้ก็แล้วแต่ว่าเราเจอใครก็ไม่อยากให้คุณผู้ฟังไปเจอซ้ำเจอซ้อนปรึกษาให้ถูกที่ถ้าไม่สบายใจก็หาคนที่ทำให้เราสบายใจแต่ไม่ต้องทำให้เราเสียเงินแบบ
ใช่ก่อนปะ
มากมายก่ายกองแบบว่าไปทิ้งขว้างอะแต่ถ้ามันจะพัฒนาตัวเองได้ทำเถอะนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเพราะวันนี้มันถึงวันศุกร์แล้วก็เตรียมตัวมีความสุขกันไหมอะ
ครับ เออ เสาร์อาทิตย์ก็ได้พักผ่อนนะ
เนาะ
อืม ครับ
บอกแล้ว
การอ๋อแล้วมันเป็นเสาร์อาทิตย์ที่หยุดยาวป่ะอาจจะไม่ได้ยาวมาก
นี่ก็ครั้งแรก
แต่มันได้ชดเชยวันจันทร์ป่ะ
ยื่นคำขอเลยอะ
อ้าวเหรอ
ก็วันที่หกไง
แต่เราต้องมีข้อความอย่างนี้
สี่ห้านี่เราทำงานลืมวันกันหรือไง
ก๊อปไว้ก่อนนะ
เพราะปกติเราได้หยุดอะไรกับเขา
เราไม่เคยได้หยุดใช่ใช่ใช่แต่คุณผู้ฟังอาจจะได้หยุด
ใช่ อา ใช่ๆๆอืม
สี่ห้าหกถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
แล้ววันที่ห้าอย่าลืมนะคะคุณผู้ฟังที่ขับรถสามารถขึ้นทางด่วนฟรีนะจ๊ะ
อ๋อ
เขาให้ขึ้นทางด่วนฟรีแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณจะไม่ออกจากบ้านไม่ต้องขับเพื่อไปขึ้นทางด่วน
ดี ก็ไม่เปิด
อ่าพักก่อนพักก่อนแต่ถ้าอยาก
อืมครับ
อย่างน้อยก็ในหนังสือไม่
จะขึ้นเพราะมันต้องแบบว่ามันมีอันต้องใช้รถอยู่แล้วอ่ะก็ขับได้
ผมมัน
ครับ
ถูกไหมคะก็เขาให้ขึ้นฟรีก็ขึ้นไปนะคะเพราะว่าอีกไม่นานเขาจะขึ้นราคาแล้วค่ะ
จะให้เลือกอีกอันนี้ ยื่นคำขอ
ถูกต้อง
สิบห้าธันวาเนี่ยนะคะอ่าเราไม่เคยได้กำไรจากเขาหรอกค่ะเราก็ต้องเอ่อเวลาที่เขาให้ก็ใช้บ้างก็ได้แต่ว่าเอ่อก็อย่าละลายน้ำมันถึงแม้จะลดราคาช่วงนี้ <laughs> สามสิบตังค์สี่สิบตังค์นะคะก็
ก๊อปเอ่อก๊อปไปผมก็ได้
เอาเป็นว่าวันนี้จะไปไหนขอให้คุณมีความสุข
เลขบัตรผู้ยื่นนี่
ครับ
เมาไม่ขับนะคะ
ไงผู้ดำเนิน
ถูกต้อง
เพราะว่าพอมันเลยวันที่หนึ่งธันวามานั่นแปลว่า
เราสามารถดื่มได้ถึง
ไอ้เลขอยู่ใน
ห้า ทุ่มแล้ว
ถูกต้องนะคะดื่มได้ถึงห้าทุ่ม
ไม่ใช่เป็นเลขของในหนังสือปลอม
แล้วก็ก็ดื่มได้ถึงห้าทุ่มอ่ะแล้วไม่มีเคอร์ฟิว
ใช่ ถูก
ของเราของเราพี่จำได้
กลับตอนไหนก็ได้อะ
แต่ยังเมาไม่ขับเหมือนเดิมนะครับ
อันนี้เลขเรา
เออแล้วก็ถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุรีบบอกตำรวจก่อนนะคะ
เลขประจำตัวผู้เสียภาษี
ว่า
ไม่ได้ดื่มนะ
ด้วยถึงแม้อาจจะเห็นเราเดินเซแต่บางทีการเดินเซ
อืม
ห้าเจ็ดสี่
มันคืออาการของการที่เกิดอุบัติเหตุกระทบกระเทือนกับสมอง
ครับ
หรืออะไรอย่างที่เราได้เห็นข่าวกันวันสองวันเนี้ย
ครับ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะก็คงจะต้องมีมาตรการแล้วล่ะว่าจะทำอย่างไรกับเหตุการณ์แบบนี้
ขั้นตอนอะไร
ขั้นตอนที่จะต้องดูแลณที่เกิดเหตุเราจะต้องพาผู้ป่วยหรือคนที่เกิดอุบัติเหตุไปโรงพยาบาลก่อนไหม
แต่เบอร์พี่ด้วย
ใช่
แล้วการที่มาเช็คกล้องวงจรปิดหรือติดตามเรื่องราวต่างๆก็ค่อยทำทีหลังหรือเปล่าหรือ
ศูนย์แปดสาม สี่สี่ตัวหกหนึ่งหนึ่ง
อยากจะตรวจสอบถามสัมภาษณ์ว่าใครทำอะไรอย่างไร ก็เอาแค่เวลาสมควร ไม่ต้องห้าชั่วโมง
อืม
เพราะว่าถ้าห้าชั่วโมงเนี่ย
ไหล
คือถ้าร่างกายไปข้างในนี่คือมัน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 เนี่ยมันก็คืออุทาหรณ์นะคะ
แปดสองแปด จำได้แล้ว
ก็ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วย แล้วหวังว่าจะไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นซ้ำๆอีกนะคะ
ใช่ครับ
หมวกกันน็อกนี่ขนาดใส่แล้วนะ
จริง
เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังขับรถนะคะ ก็
ผสมผสม
ถ้าเกิดใช้มอเตอร์ไซค์หรือใช้จักรยาน
น่าจะ
ก็พกพาหมวกกันน็อกไปด้วยนะคะ
อันที่สาม
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดยบิชชินเวเฟอร์บิชชินเพื่อนแท้มีแต่ความอร่อยปั๊มน้ำมันซัสโก้
ก็คือที่เขาตีสต็อกตั้งแต่ที่บอกว่าให้มันเลือก
Fuel Your Day เติมพลังให้วันของคุณค้นพบ Spotify Wrapped ตอนนี้ที่
มันต้องเลือกไงมันไม่ได้ให้มันไม่ให้ทิ้ง
Spotify ไทยประกันชีวิต Health Fit ดีดีจ่ายหมื่นได้ล้าน ครบดีถูกเช็คดีแท็กมือถือราคาดี ฟรีของแถมเลือกได้ และเก็บโอกาสลงทุนให้ครบกับ เอส เอส เอฟ กองทุนบัวหลวง
อ่ะพุทโธพุทโธนะคะ เมื่อคุณทะเลาะกับแฟน แล้วมีความคิดแวบหนึ่งว่าไม่อยากจะไปดื่มไปเที่ยวกับเพื่อนแล้ว อ่า เพื่อนจะรู้สึกยังไงเสียคุณไปในช่วงเวลาหนึ่งในการเฉลิมฉลองกันหรือเปล่า อันนั้นก็เรื่องของเพื่อนแต่ ไม่อยากไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วทำยังไงอ้าเอาเวลาไปทำประโยชน์ให้คนอื่น ก็เลยไปเป็นอาสากู้ภัย เวลาทะเลาะกับแฟน <laughs> ก็ไปเป็นอาสากู้ภัย ปรากฏทำแล้วมีความสุข พอกลับมาคุยกับแฟนแฟนรู้เรื่องแฟนดันไม่เข้าใจ
เปิดนะ
และไม่พอใจ ก็เลยตัดสินใจเลิกกับแฟนไปเอ้า หลังจากบอกเลิกก็เลยกังวลว่าแฟนคนต่อไปเขาจะไม่เข้าใจที่เราไปทำกู้ภัยหรือเปล่า
กาด ติดลมคงประมาณ เหมือนประกาศของกระทรวงเขาเหรอมั้ง
อันนี้คงจะต้อง ลองดูว่าสามแบบว่าที่ปรึกษาของเรานะคะเผือกต้นหอมแล้วก็เติ้ลเขาจะแนะนำคุณผู้ฟังว่ายังไง อ้อมว่ามันไม่มีทางออกที่ตายตัวหรอก มันก็ต้องขึ้นอยู่กับคนตรงหน้าเราด้วยว่าเขาเป็นยังไงถูกไหมเป็นอย่างที่เราเป็นน่ะ ในตั้งแต่วันแรก แต่ถ้าเกิดว่าเรามีความเปลี่ยนแปลงกรอบประสบการณ์มันเปลี่ยนแปลงขึ้นมาได้
อืม
การพูดคุยมันก็น่าจะช่วยได้เพียงแต่ว่า ไม่ได้แปลว่าการพูดคุยแล้วมันจะต้องสำเร็จอย่างที่เราต้องการเสมอไปนะคะ ชีวิตคู่มันก็งี้แหละ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ไปติดตามแล้วกันใครที่อยากจะรู้ว่าดีเจของเราบอกยังไงนะคะ ติดตามกันได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube นะคะ กับพุทธพุทโธกับบิชินเวเฟอร์บิชินเพื่อนแท้มีแต่ความอร่อย ปั๊มน้ำมัน Susco Fuel Your Day เติมพลังให้วันของคุณ ค้นพบ Spotify Wrapped ตอนนี้ที่ Spotify
เอาเหรอไม่เคยคืนแล้ว
ไทยประกันชีวิต Health Fit ดีดีจ่ายหมื่นได้ล้าน ครบดีถูกเช็คดีแท็มือถือราคาดี ฟรีของแถมเลือกได้ เก็บโอกาสลงทุนให้ครบกับ เอส เอส เอฟ กองทุนบัวหลวงค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
ไว้พี่ลืมไปด้วย
เชยเธอจังรอบ
ทีนึง
ชอบเธอจังเลย โอ้ยตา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 ย
เลือก
เออเมื่อวานนี้เราเปิดเพลงวันหนึ่งค่ะคุณผู้ฟัง
<chuckles>
แล้วเราก็แบบไอ้เราก็ว่าปามี่ใช่ป่ะพี่กวงบอกพี่ชา
อืม
แต่อันเวอร์ชั่นที่เปิดอะคือคุณชาติสุชาติ
อันนี้รวมไฟอ่ะ
คือคุณชาติไม่เกี่ยวประเด็นของเราคือ
อืม
เราก็รู้สึกไม่แล้วใจทั้งคู่ว่าอย่างไร
ใช่
จนพี่กวงไปคิดออกว่าคือยูยี่
ใช่
คือไม่แล้วใจกันไปเพราะบุคลิกก็เซอร์เซอร์เป็นปามี่
อือฮึ
แต่เพลงก็เป็นรุ่น พี่มาช่า
ครับ
อ่าพอดีกันเลยผสมกันออกมาอย่างนี้ก็ต้องขอแก้ก่อนนะนะคะว่า original คือยูยี่นะ อ่ะพูดถึง original แล้วก็ต้องพูดถึงดาวดวงใหม่กันไหมพี่กวง
ครับ
วันหนึ่งก็เคยมีคนหนึ่งที่แบบว่าโด่งดัง แต่วันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นวันของเด็กรุ่นนี้น้องๆรุ่นนี้วันนี้นะคะ ก็ต้องมาบอกคุณผู้ฟังก่อนว่า ถึงเวลาแล้วนะคะ วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ค่ะ ห้า ธันวาคม หกโมงเย็นทางช่องวัน สามสิบเอ็ด วันนั้นบอกคุณผู้ฟังไปแล้ววันนี้มาย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า เราเห็นแล้วว่าความพยายามที่เขาผ่านมาการใช้ความสามารถในหลาย ๆ ด้านของเขา เพื่อจะผ่านบททดสอบนะคะ กับโจทย์ที่ The Star Idol เขามีเอาไว้ที่แบบ เรียกได้ว่าหมุนเวียนเปลี่ยนทุกสัปดาห์ น้องเอ๋ย น้องเก่ง พี่ยอมรับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับพวกพี่ เปลี่ยนโจทย์ทุกสัปดาห์ เราต้องเจอการร้องเพลงของคนอื่นทุกสัปดาห์หรือร้องเพลงให้เป็นตัวเองใช่ไหมพี่กวง
ใช่ครับ
มันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะฉะนั้นนะคะอ้อมอย่างที่อ้อมบอกว่า ห้า ธันวาหกโมงเย็นนี้เรากำลังจะรู้ว่าใครจะเป็น The Star Idol คนแรกของเมืองไทยระหว่างน้องภูมินะคะ หมายเลขสี่ หรือว่าน้องบูมหมายเลขเจ็ด เพราะฉะนั้นนี่คือการแข่งขันครั้งสุดท้ายนะคะ ที่จะทำให้เราได้เห็นว่าศึกแห่งดวงดาวในครั้งนี้ ผู้ชนะจะเป็นคนที่คุณชอบ คนที่คนเชียร์หรือเปล่านะคะ มาร่วมกันเป็นสักขีพยานให้น้องๆกันนะคะ ร่วมอ่าร่วมลุ้นเอาใจช่วยคนที่เรารักให้เป็นที่สุดของไอดอลไปพร้อมๆกันกับ The Star Idol รอบชิงชนะเลิศนะคะ วันที่ ห้า ธันวาคมวันอาทิตย์นี้ หกโมงเย็นทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ดูช่องวัน สามสิบเอ็ด กดหมายเลข สามสิบเอ็ด ค่ะ
E F M D J Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ